สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับกระทรวงข่าวสารของเมียนมานั้นออกแถลงการณ์นะครับว่าเรือพิฆาตเรือฟริเกตและเรือขนส่งเสบียงของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือว่า PLA พร้อมด้วยลูกเรือราว700นายเข้าจอดเทียบท่าในเขตเศรษฐกิจพิเศษติลวาห่างจากเมืองย่างกุ้งไปทางตอนใต้ราว16กิโลเมตรซึ่งเรือนั้นได้เข้าเทียบท่าเมื่อวันที่27พฤศจิกายน2566ที่ผ่านมา โดยทางด้านกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนนั้นจะเข้าร่วมการฝึกซ้อมระดับทวิภาคีโดยไม่มีการระบุอย่างชัดเจนว่าการซ้อมรบที่ว่านั้นจะเกิดขึ้นเมื่อใดและจะใช้พื้นที่บริเวณใดในการซ้อมรบ อย่างไรก็ตามความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์การสู้รบตึงเครียดและดุเดือดในภูมิภาคทางตอนเหนือและทางตะวันตกของเมียนมาโดยเฉพาะพื้นที่รัฐฉานซึ่งถือเป็นประตูการค้าระหว่างเมียนมากับจีนอีกทั้งยังเป็นเส้นทางผ่านของท่อก๊าซธรรมชาติท่อน้ำมันและเส้นทางรถไฟเพื่อขนส่งสินค้าระหว่างประเทศที่จีนนั้นวางแผนจะให้ผ่านบริเวณดังกล่าวอีกด้วยทั้งนี้รัฐบาลของจีนนั้นยังคงเรียกร้องการหยุดยิงและการเจรจาระหว่างรัฐบาลทหารเมียนมากับกองกำลังชาติพันธุ์ที่ร่วมกันต่อสู้พร้อมทั้งเร่งเร้าการกวาดล้างเครือข่ายอาชญากรรมออนไลน์ข้ามชาติที่มีฐานอยู่ในเมืองทางตอนเหนือของเมียนมาและมักล่อลวงชาวจีนซึ่งตกเป็นเหยื่ออยู่ในเวลานี้นอกจากนั้นการซ้อมรบทางทะเลครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่กองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือว่า PLA จัดการซ้อมรบตามแนวชายแดนทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศที่ติดกับเมียนมาเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วย ความเคลื่อนไหวนี้เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับในช่วงหลังมานั้นปรากฏว่ากองทัพของจีนนั้นได้ร่วมซ้อมรบกับเมียนมาบ่อยครั้งขึ้นนะครับหลังจากที่ทางด้านรัฐบาลทหารเมียนมานั้นมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีนและก็ส่วนของรัสเซียความเคลื่อนไหวเหล่านี้จึงเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าในส่วนของคู่ขัดแย้งของรัฐบาลทหารเมียนมาโดยเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่ให้การสนับสนุนรัฐบาลที่มาจากพลเรือนขององซานซูจีนั้นก็ได้รับการสนับสนุนจากชาติตะวันตกมาโดยตลอดและวันนี้ทั้งสองฝ่ายนั้นเนี่ยกำลังสู้รบกันอย่างดุเดือดในหลายพื้นที่ความเคลื่อนไหวเหล่านี้เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าติดตามน่าสนใจนะครับเพราะว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่ใกล้กับประเทศไทยหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะกดติดตามกดรูปกระดิ่งของช่องTHA Internewsเอาไว้นะครับเพราะว่าในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้รับชมได้ติดตามกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวสถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศเรื่องราวสถานการณ์ความขัดแย้งรวมถึงสถานการณ์ที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจต่างๆเราก็จะนำมาเสนอให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องครับ